เริ่มเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับติวเตอร์นะครับ
ยิมนะครับ
ครับผม
ช่วงนี้เวิร์กช็อปแล้วก็ทั้งวง Dex ด้วยครับ ช่วงนี้ก็มีเตรียมซิงเกิล2ด้วย
ใช่ครับผมจริงๆเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบคิวแน่นทุกวันแบบจริง ๆ เลยเพราะว่าจริง ๆ เราก็มีแบบอีเวนต์ต่างๆ ด้วยแล้วก็
แม่มาแล้ว
มีแฟน
ช่วยลูกแล้ว
ขอบคุณนะแม่ครับผมแล้วก็มี fansign ต่างประเทศด้วย แล้วก็เราต้องเตรียมซิงเกิล2ด้วยแล้วก็แบบเวิร์กช็อปต่างๆสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ครับผม
เป็นไงพอเราแบบห่างหายจากแบบก่อนหน้านี้ก็นานเนาะพอมาเวิร์กช็อปมันต้องปรับตัวยังไงเตอร์ยิม
ผมว่าครั้งนี้เหมือนพี่ชีเขามีการปรับเปลี่ยนเรื่องการ acting ด้วยครับว่าเราจะเล่นใน way ไหน หรือว่าจะถ่ายทำในแนวไหนพี่ชีก็จะเปิดต่างๆ ให้มาเพราะพี่ชีเหมือนเขาก็อยากทำติวเตอร์ยิมอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่แบบ
ก็เลยได้กลับมาทำ
อยากทำให้มันแบบ ปังๆแบบเปรี้ยงปังใช่
กดดันไหมเพราะว่าจริงนิยายเรื่องเนี้ยมันก็เป็นนิยายที่แบบ หลาย ๆ คนอยากเห็นมันออกมาเป็นซีรีส์
คือตอนแรกอ่ะผมกดดันนะครับ แต่พอผมเริ่มได้เวิร์กช็อป แล้วก็มีกดดันสองเรื่อง เรื่องแรกตอนแรกกดดันเรื่องการที่ไม่ได้ถ่ายทำมานานต่างๆอะไรเงี้ยแล้วพอได้เจอพี่ชีก็เหมือนได้แก้ปัญหาต่างๆมาแล้วเหมือนแบบ เหมือนครั้งเนี้ยเขาแบบเน้นแนว mindset ในการทำงานมากกว่า เหมือนทำให้แบบชิลๆมากกว่าหมายถึงว่าการทำงานที่มันสบายขึ้น ใช่ครับ แล้วก็เหมือนเรื่อง character ตอนแรกนะผมก็กังวลมาก ซึ่งตอนนี้ก็ยังเหลืออีกประมาณ 50%นะครับที่แบบที่ยังเหลือยังแบบปลดล็อกอีกนิดนึงนะครับ ก็รู้สึกกังวลนิดหน่อยครับ แต่ว่าเหมือนเราเวิร์กช็อปในเกือบทุกวันเลยนะในช่วงนี้ เพื่อที่จะเตรียมตัวออกกองในกลางเดือนนี้แล้วนะครับกับคิวแรก
ติวเตอร์เราเป็นไงบ้าง
ใช่รู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มแบบมีความพร้อมมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆเราก็เป็นครั้งที่เราแบบเราคุยกันแบบลงลึกมากขึ้นหมายถึงว่าแบบเราคุยไปถึงแบบ mindset ในการแบบแสดงอะไรต่างๆเนี่ยครับก็รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบทุกคนน่าจะชอบเพราะว่าทั้งแบบบุคลิกภายนอกด้วยแล้วก็แบบภายในที่แบบมันจะมีความแบบเรียกว่าอะไรอ่ะคือเป็น character ที่แบบ มีมุมแบบหยาบๆคายๆที่แบบ ที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นพวกเราเล่นแบบ
อาจจะ
ตอนนี้
ดู hardcore
ดู hardcore
มากเลยนะฮะ
hardcore แล้วก็ฝากแฟนๆนะฮะก็เตรียมหัวใจในการดูเรื่องนี้ด้วย
ใช่
ฮะ
คือเรื่องนี้เนี่ยพวกเราทั้งคือมันเรียกว่าจะเป็นอีกเลเวลหนึ่งที่เตรียมก่อนที่จะไปถึง Restart ครับ เพราะเหมือนเราก็คุยกับพี่ออฟมาด้วยก่อนที่จะมาถึงเรื่องนี้เนี่ย ซึ่งก็คุยแบบว่ามุมมองทิศทางอะไรกันยังไงอะไรเงี้ย
แล้วน้องยิมมันต้องเล่นเป็นคนสวยขายเปล่า
ก็ถ้าเรื่องไหนครับ <laughs> แต่
ไปถึง นี่นะคะ
คือ Restart ผมก็แซ่บพอตัวฮะ <laughs> เรื่องราวต่าง
ก็พอตัวเหมือนกันนะผมว่า
ใช่
ใจเราไปให้คุณแซ่บขนาด
ก็ ก็รอดูครับ
เพราะเขาก็เวิร์กช็อปกันก็ เขาก็แบบไม่ยอมเหมือนกันนะฮะ
เฮ้ยแต่รอบนี้คือเราได้เห็นอะไรแบบใหม่ๆที่แบบเรายังไม่เคยเจอในการเล่นแบบเรื่องที่ผ่านมาเลยใช่ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกแบบอีกขั้นในการแบบเล่นของเราในการแสดงของเรา
ทำยังไงเตรียมใจ
มันมีต้อง
คืออย่างเงี้ยคือตอนแรกเราคุยเรื่องนี้กับพี่ชีแล้วเราคุยทิศทางต่างๆเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรื่องนี้ผมมองว่ามันจะเป็นเรื่องที่ ไม่เหมือนทั้งหมดที่เคยเล่นมาแล้วก็ feeling อารมณ์ต่างๆในจากที่เราลองเวิร์กช็อปกันแล้วอะรู้สึกว่า mood ต่างๆมัน smooth พยายามขายเรื่องเขาพยายามให้ อารมณ์มากกว่าให้แบบความรู้สึกมากกว่าเรื่องนี้เราใช้อารมณ์แบบที่เราเวิร์กช็อปกันเราใช้แบบความรู้สึกที่มัน real ขาย real ใช่ใช้ใจนำทาง
ทุกวันนี้ใช้ใจนำทาง
โอ้ยิ่งเวิร์กช็อปเรื่องนี้ อีกเยอะเลยครับเพราะว่าเหมือนพอเวิร์กช็อปเรื่องนี้ปุ๊บได้เห็นมุมมองในเรื่องของเขาแล้วก็คุยกันมากขึ้น
เพราะว่าเรารักกันมากขึ้นเลยตีกันมา
เรารักกัน
มากขึ้น
จริงเหมือนเราก็ปลดล็อกเหมือนที่ผ่านมาต่างในหลายๆเรื่องมากกว่า
ใช่เพราะว่าจริงๆเราก็อยู่มา4 ปีกว่ามันก็แบบมีเหตุการณ์หลายๆอย่างด้วยครั้งนี้ก็เป็นแบบเหมือนเราได้แบบได้เรียนรู้กันแบบมากขึ้นแบบพร้อมที่จะทำงานเรื่องนี้มากๆใช่ครับ
4 ปีกว่าปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแบบดีนะ
ใช่
แบบมีโอกาสได้รางวัลด้วย
โอ้ยใช่เฮ้ยปีนี้ผิวเป็นปีที่ดีแล้วเพราะเราได้รับรางวัลแบบครั้งแรก ในฐานะแบบคู่ partner กันด้วยครับผม
แต่ต้องรอดูปีหน้า
ปีหน้าแบบไม่รู้ว่าเฉมเชยของเราจะแบบ
ก็แอบหวัง
ก็แอบหวังแบบเล็กๆจริงๆก็ทำให้เต็มที่แบบที่สุดมากกว่าครับ
แล้ว พรุ่งนี้เป็นวันเกิดนะคะ
ครับผม
ยังไง เราให้อะไรเขา
มีแล้วแต่ช่วงยัง
ทำไม
ผมรออยู่
คือช่วงนี้คิวผมแน่น
คือคิวต่างๆแน่นจริงๆอัน
อะไร
นี้คือ
คุณทำงานด้วยกันตลอดเวลาซีรีส์ก็เล่นด้วยกันอีเวนต์ก็ออกด้วยกันไปเป็นนักร้องก็ไปเป็นด้วยกันคุณนี่ใช้สิทธิ์หลายอย่างนะ
ก็ผม
ใช้สิทธิ์
อยู่ด้วยกัน
ไปทำงาน
คือเราอยู่ด้วยกันก่อน
มาเป็นทีมงานให้ผม
ยัง
ใช่
ก็คือ
เอางี้บอกไม่มีเวลาได้ไง
คือผมมีแต่เวลาที่อยู่กับเขา แต่ยังไม่ได้มีเวลาไปซื้อสิ่งนั้นแต่ตอนแรกคิดว่าจะพาเขาไปเลือกด้วยตัวเขาเองหรือว่าเราเลือกไปเลยแต่ผมมามองไว้แล้ว ใช่แต่แค่ยังไม่ได้ไปเพราะมันอยู่ที่ห้างห้างมันปิดไว
โอเคพี่เลือกให้อยู่
ก็ได้อยู่นะ
เดี๋ยวขอเวลาสัก5 นาทีให้ยิมวิ่งไปรอเล่นนะรอเล่น
เป็นอะไรเรื่องแบบ
เรื่องแล้วแต่ เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวหลุดนะเดี๋ยวหลุดนะ
แต่แบบ
ชิ้นมันใหญ่ชิ้นมันเล็ก
เพราะว่าเขาชอบ ชิ้น
เขาชอบของเราชอบเรา
เขาชอบเราอยู่แล้ว
ดีมากเลยมั่นใจ
ถามคำถามที่แบบรู้คำตอบอยู่แล้วไง
เพราะ ไม่เพราะเรื่องนี้เรามีการคุยกันใหม่แล้ว
มันเป็นเรื่องที่เราชอบเรา
ใช่ เราคุยกันใหม่แล้ว
ว่า
มันอยู่ใน สิ่งแบบลึกๆอยู่
เราเจอสองแง่สองง่าม
เราแบบ ต้องตีความดีๆนะฮะทุกคน
ไม่ถึงว่ายังคือเราปรับความเข้าใจต่างๆมากกว่าไม่ถึงว่าเราทำงานกันมาเยอะแล้วอยู่ด้วยกันมานานแล้ว
มันต้องปรับแล้วเตอร์ยอมตลอด
ผมก็ยอม
ปีอะเตอร์ยอมคุณไปแล้วเกิน 80%
ผมก็ยอมก็ยอม
เราก็ยอมใช่ก็คือต่างคนต่างยอมแล้วตอนนี้
ใครขอโทษก่อน
ก็
2 ปีที่แล้วเตอร์ขอโทษนะถูกผิด
ตอนนี้ก็ขอโทษกัน
ใครขอโทษก่อน
ใครผิดก็ต้องขอโทษ
ก็ขอโทษ
ใช่ คนผิดต้องขอโทษ
น้องยิมออกจากห้องน้ำช้าอยู่
ฮะ
ถ้าน้องยิมอยู่ในห้องน้ำช้าอยู่
อยู่ในห้องน้ำช้าอยู่คือยังไงครับ
ก็อยู่เหมือนเขาอยู่ในห้องน้ำช้าอยู่ก็ให้เขาอยู่ไป
แต่ถ้าเรารีบแล้วเราอยู่ช้าเราจะขอโทษไหม
หมายถึงเราอยู่ในห้องน้ำช้าเหรอ
ใช่ถ้าเราช้าเราจะขอโทษไหม
ก็ขอโทษ
เออ
แต่หลังก็ไม่ได้อะไรกันแล้วมากกว่าหมายถึงว่า
ไม่ได้อะไรเพราะว่าเขา
ไม่ต่างคนต่างโตแล้วเหมือนผ่านคือจริงๆมันก็มีบ้างทุกคู่มีหมดแหละ แต่แค่แบบว่าเหมือนมันโตขึ้นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ มันก็มันเรื่อง มันรู้สึกกันมากกว่าทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออรู้สึกกันมากกว่าทำงานค่ะ
อืม
เก่งว่ากดีมาอีกแล้ว
อ้าว
ฮะ
เปล่าไม่มีอะไร
ใช่
เออทำไมเดี๋ยวนี้มันแบบพอมันอยู่กันนานก็เลยต้องแบบยอมเขาหน่อย
เหมือน ก็ยอมก็ยอมก็ไม่ได้อะไรหรือว่ามันโตแล้วอ่ะ หลังแล้วก็ก็ไม่เป็นไรก็เป็นเขาแล้วก็โอเค ก็เป็นเขาก็โอเคแล้วก็โอเค
ทำไมเออดีไม่
เออไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรก็คือหมายถึงว่าเราทำงานมาด้วยกันแบบนานจนแบบรู้ใจกันหมดแล้ว ใช่
เวลาเขายอมน่ารักน่ารัก
น่ารัก
หรือว่าชอบแบบดี
คือมันก็น่ารักคนละแบบ
อืม
ใช่แต่ก็แบบนี้ก็ถือว่าเป็นแบบ ที่โอเคที่สุดแล้ว ตอนนี้หมายถึงว่าตอนนี้ใช่เพราะว่าเราก็ผ่านแบบการคุยด้วยกันมาแบบ มาหลายครั้งมาเยอะครับผมใช่เพราะว่าเราก็ โหเรียกได้ว่าแบบเริ่มจากแบบติดลบเลยช่วงแรกใช่แล้วมันก็แบบเรียกได้ว่าอะไรวะ roller coaster ใช่
กราฟเป็นกราฟ
นะช่วงนี้แบบ
ชิวชิวชิวแบบ
stable stable แบบคงที่
คงที่
แบบ รักกันดี
รักกันดีไม่ตีกันแล้ว
ตีกันตายรอเล่นรอเล่นรอเล่น
เออ
ครับผม
ให้คะแนนความน่ารักของกันและกันหน่อยสิเออให้ยิมเท่าไหร่
ผมก็ต้องให้เขาเต็มอยู่แล้ว
เราไม่เอาเขาไม่อยู่แล้วสิ
ให้เขาเต็ม
เออต้องพูด
ครับผม
ไม่ให้
ให้เขาเต็มจริง ๆ ให้มากขึ้นเลยอ่ะ ใช่
ติวเตอร์มากขึ้น
เกินเต็ม
ใช่มากขึ้นเรื่อย
เราระหว่าง สุดท้ายนี้ก็พูดฝากหน่อยให้กำลังใจให้กับซีรีส์ใหม่แล้ว
ๆอืม
ครับผมก็ยังไงก็ฝากแฟนๆนะครับ รอติดตามซีรีส์เฉื่อมเชยนะครับ จริงๆก็จะเปิดกล้องเดือนนี้แล้วนะครับ ก็อยากให้แฟนๆช่วยให้กำลังใจพวกเรานะครับ ก็เป็นแบบอีกหนึ่งบทบาทที่แบบที่มันจะแตกต่างจากเรื่องเดิมๆนะครับ ก็จะได้เห็นแบบมุมมองการแสดงใหม่ๆของพวกเราด้วยครับผม
ใช่ ก็ฝากติดตามฉุนเชยด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ตั้งใจทำไปในอีกแบบหนึ่งหรือเรื่องต่างๆที่ผ่านมาให้มันดูแตกต่างกันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับ เพราะเร็วๆนี้เราก็จะเปิดกล้องแล้ว ก็ตั้งใจมากๆครับ ทั้งเรื่องร่างกายหุ่นต่างๆ ที่ต้องถอดเสื้อเยอะหน่อยในเรื่องนี้
นี่คือคุณบอกไปเลย
คือผมอ่านนิยายอะมันแบบ
มันบอก
คือมันว้าวมาก
ให้เราเป็นกำลังใจ
ใช่
ใช่อย่า spoil ว่าตอนเราไป read through ไปอ่านบทด้วยกันคือแบบ ว้าวแบบโหอย่างเงี้ยแบบ
จริง
คือมัน
ให้เป็นแฟนไปรออยู่
อีกหนึ่งขั้นใช่
ว่าจะออกมาเป็นแนวไหนมากกว่า
ใช่แล้วก็
แต่เราก็จะทำเต็มที่ที่สุดเลย
ใช่ครับเต็มที่อยู่แล้วครับแล้วก็อยากฝากวง Dex ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเตรียมที่จะออกซิงเกิล2ของพวกเราแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เพลงมาแล้วเพราะมากๆใช่ก็
ใช่ วันนี้ก็เพิ่งไปเรียนมาด้วย
ใช่
ก่อนมา
ก่อนมาที่นี่ก็เราก็ไปเรียนกันมาแบบบอกเลยว่าแบบเป็นเพลงที่แบบ น่าจะทุกคนน่าจะชอบใช่เพราะผมชอบมาก
ใช่
ใช่
ของเราก็จะชอบเนาะ
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้วง Dex ด้วยนะครับใน DX ทั้งหลายนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวกลับมาวงหน่อยค่ะ
Welcome to Star Society.